สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
ขุนก้าวร้าว เจอเบี้ยเทพ
วันนี้เราก็อยู่กันในแอปไทยเชดดูเอลอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆนะฮะ วันนี้ก็จับคู่มาเจอกับคุณ เคเคโปโลอีกแล้วนะครับนะ วันนี้ช่างยันก็จะ เล่นเป็นม้ายงขวาอีกเหมือนเดิมนะครับนะซึ่งเจอกับม้าเทียมนะครับ ก็ม้ายงขวาไปครับเพื่อนๆนะ แต่มันก็คืนขุนเข้าไป คุณเคเคโปโลก็เล่นม้ามังกรสลับเข้ามานะครับนะ ม้ามังกรสลับก็ฝากเพื่อนๆนะตรงหน้าขุนนี่ ถ้าเรามีโอกาสนะครับ ก็ อย่าให้เขากินสองนะครับ แล้วก็หาพงกระลอกขึ้นไปนะครับนะก็ต้องดูจังหวะหาเวลากันให้ดีนะครับ แต่ตรงนี้เขาแทงสวนเข้ามาผมก็ฝังสูงเข้าไปอีกแล้วนะฮะโอ้เขาแทงสูงกลับมาด้วย นะ สูงกลับมาก็ กินตัดเข้าไปก่อนตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาม้า กางปีกออกไป กินเม็ดเราไหม ไม่กินเม็ดเราอีกนะครับ ไม่กินเม็ดเราเอาเม็ดใส่เข้าไปเลยเอา กินตรงนี้ออกให้หมดเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะกินเข้าไป เห็นไหมครับเขากินด้วยแล้วกินด้วยนะฮะ คุณเคเคโปโลก็เคยเจอกันมาแล้วนะครับนะ วันนี้ก็มีโอกาสได้มา ล้างตานะครับนะ แต่นี้ก็ ยังไม่มีอะไรกันมากนะครับโอ้โหแบบนี้นะฮะ ขุนเราจะลำบากนะครับต้องเอาขุนมาติดไว้ก่อนนะครับ ม้าหายนี่โคนขาดนะครับ ม้าหายก็โคนก็ต้องขาด แต่นี้ก็เอา ม้ามากันเรือไม่ให้ออกเอา จะกินกันดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอ ไม่นะ ไม่นะกินไม่ได้นะเอาแบบนี้ กินไม่ได้ยังไงล่ะครับเอาขุนเข้าไป โอ้โหกินเข้าไปอีกแล้ว จับสองตรงนี้ จับไม่ได้จับสองนะครับจับเบี้ยจับโคนเอาม้าแทงโคนเข้าไป ตีลุกเหรอ แต้มนี้สวยงามนะครับก็ตีลุกแล้วก็ถ้าลงมาล่างก็ตีลุกกินโคนนะครับ แบบนี้เราก็ต้องไป นะ หลบไป โอ้โหก็ฝั่งตัวนี้มานะครับ เขาแทงโคนเข้ามาเราก็ อยู่ไม่ได้นะครับต้องต่อเรือออกไปก่อนนะ เขาก็ไม่ยอมต่อนะ เมื่อไม่ยอมต่อแล้วก็เอาเรือบุกเข้าไปเลย เรือเขาขุนเข้ามาบ้างนะขุนเข้ามาก็ สอนเรือเข้าไปนะครับ โขนขวามือเรายังไม่ได้ใช้นะครับนะเดี๋ยวต้องพยายาม ขยายตัวกันนิดหน่อย เขาใช้ ขุนเข้ามาแตะเหรอ มาแตะเรือเราใช่ไหม โขนแทงลุกเข้าไปก่อน เขากลับไปแล้วนะ กลับไปแล้วนะ เอาเรือมากดดีไหมมากดโคน แทงลุกหงายโอ้ มีหลายแต้มเหลือเกินนะครับ แต้มนี้นะฮะ ผมดูแล้วก็ เอาเรือมากดดีกว่านะ กินโคนดีกว่า มาแล้วก็เอาเรือ จัดเข้ามานะ โอ้แต้มนี้เอา ม้ามาไล่เรือนะฮะ ม้ามาไล่เรือก็ หนีก่อนดีกว่านะครับ หลบไปด้านข้างฮะ หลบไปโอ้โดนตีลูกข่านถ้าหลบไปด้านข้างโดนตีลูกข่าน แต่นี้ก็ต้องเอาเรือกลับมาเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนคาดนะครับ เอาเรือกลับมาเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปใหม่นะ ก็แทงลุกก็ ไม่กินนะครับกินม้าดีกว่านะ ม้าหนีก็เอาเรือไปตีลูกใหม่อีก พอกลับมาแต้มเดินก็ตีลูกเข้าใหม่นะ เราก็ต้องหาสถานการณ์นะครับเดี๋ยว ขยับขยายใหม่ได้ไหม ถ้าขึ้นไปอีกเขาก็ กลับมาอีกไหม เขาก็กลับมาไล่เรืออีกไหม ไม่ดีนะ เอา เรือมากินเบี้ยไว้ก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวเขาเข้าตำแหน่งเดิมแล้วก็ เราก็ต้องเสียเวลาเดินกลับมาอีกนะเป็นการล้อเลียนกันไป แต้มนี้ก็ต้องดูนะครับว่าคุณเคเคนะครับก็จะออกแนวไหนนะครับนะ เขาจะ เอาเรือมาตีลุกเรานะครับนะ โอ้ม้าเขายืนอยู่ด้วยนะครับ แต่นี้ก็ กันไว้ทีก่อนนะครับ กันไม่ให้เรือมานะ เรือขึ้นมาก็อาจจะกินกันก็ได้นะครับนะ เขาก็คงไม่อยากจะกล้าต่อเรา นะ โอ้โหแต้มนี้เขาใช้ม้าเข้ามาเลยนะฮะ ก็กินกวบเข้าไปนะครับได้2นะครับแต้มนี้ก็กินเข้าไปเลยนะฮะ เปรียบเทียบหมากแล้วก็เราก็มี ได้เปรียบนะฮะ นะ เบี้ย3ตัวนะครับ โอ้โหได้เบี้ย3ตัวนะครับ ก็ดันขึ้นไปนะหงายๆเข้าไว้ ก็มีเปรียบขึ้น มาอีกเยอะเลยนะครับนะ แต่ตรงนี้ก็ เอา ผมว่าไม่ดีนะเอาดันเบี้ยขึ้นไปแล้วเดี๋ยว เรือไปไม่ได้นะครับนะ แต่นี้ที่แรกว่าจะดันเบี้ยขึ้นไปในเรือกลับไม่ได้นะครับก็เลย ต้องเอาเรือกลับมาก่อนดีกว่านะครับนะ เรือกลับมาก่อนดีกว่า ไม่งั้นนะดันไปนะ เรือตายคราวนี้จบเลยนะครับนะ แก้สถานการณ์ตรงนี้นะ แต่นี้เขาทิ่มด้านขวาก็ใช้โคนเสริมเข้าไปตรงกลางนะครับนะ ดันเข้าไปตรงกลางนะครับเขากินตัดเข้ามาอีกแล้วก็กินตัดเข้าไป นะ เปรียบเทียบนะเบี้ย3ตัวนะครับก็ ค่อยๆนะค่อยๆบดค่อยๆบี้เข้าไปนะครับนะ แต่ตรงนี้ โอ้โหเขาต่อเลยล่ะต่อก็กินกวบเข้าไปเลยนะ พอต่อก็กินแล้วครับนะ ตัวเรา มีเยอะกว่านะครับยิ่งต่อยิ่งหมดนะ เขาพยายามหมุนโคนกลับไปนะครับ ตรงนี้ก็เอาเรือตีลุกเข้าไปหวังกินเบี้ยนะ หวังกินเบี้ยเขาปิดนะ ปิดลุกก็แทงลุกเข้าไปอีก นะ โอ้ยขุนก้าวร้าวมาแล้วครับเพื่อนๆนะขุนก้าวร้าวนะครับ โอ้แต่นี้ไม่ดีนะครับมาอยู่ในวงล้อมของคู่ต่อสู้ก็ จับกินโคนเข้าไปก่อน เขาหนีโคนใช่ไหม แต่แต้มนี้เขาเดินพลาดนะครับมีโอกาสจนไหลนะครับนะ ขุนอยู่ตาไม่ดีแล้วครับเอาเบี้ยขึ้นไปนะครับ เอาเบี้ยขึ้นไปเลยนะขุนอยู่ไม่ดีแล้วนะครับ โอ้ต่อมาแต้มนี้ก็ลุกเอาเบี้ยลุกจนสวยงาม นะแต่นี้เขาก็ต้องขยับเรือนะครับเพื่อนๆนะเขาไม่ขยับเรือก็ชนนะตามที่เห็นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับกดติดตามกันเยอะๆนะครับ นะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ ช่างยันขอตัวไปทำงานก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย